งั้นเดี๋ยวนดุจเนี่ยเอาตัวอย่างของเพื่อนนดุจที่เพิ่งโดนมาหมาดๆจนเป็นที่มาของคลิปนี้เนี่ยให้คุณดูเลยก็แล้วกัน อยู่ดีๆบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นของเราเสมอไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคนอื่นสามารถขโมยของเราได้ โดยที่เขาไม่ต้องมีบัตรเราด้วยซ้ำเนี่ยเขาทำได้ยังไง แล้วเราเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนขโมยบัตรเครดิตของเราไปใช้มากน้อยแค่ไหน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังและรู้ทันกลโกงแบบนี้ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา ช่วงนี้การซื้อของออนไลน์เนี่ยดูเหมือนว่าจะเริ่มบูมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะหลังจากการมาของโควิดจริงๆแล้วนดุจมีบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตอยู่มากมายเลยทีเดียว ขั้นตอนของการจ่ายเงินซื้อของออนไลน์เนี่ยหลักๆ แล้วจะมาจากการใช้ตัวของบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตนะคะในการที่จะซื้อของออนไลน์ อย่างที่สองเนี่ยเราจะใช้ตัวของ mobile banking หรือว่าการโอนเงินผ่านทางแอปพลิเคชันธนาคารนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีพวกแอปพลิเคชันแบบ third party ให้เราโหลดมาใช้เป็นรูปแบบของกระเป๋าตังค์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของแบบเปิดแอปไว้นะคะแล้วก็เอาเงินเนี่ยใส่เข้าไปในนั้นนั่นเอง ทั้งหมด สาม รูปแบบนี้เนี่ยคือรูปแบบหลักๆนะคะที่เราใช้ในการซื้อของแล้วก็ตัดเงินผ่านทางออนไลน์ทั้งหมดซึ่งมันสะดวกแล้วก็ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะแต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าบัตรของคุณผู้ชมนั้นอาจจะไม่ใช่ของคุณผู้ชมอีกต่อไป หากเขามีสิ่งต่างๆ ดังนี้ ดังนั้นใครที่จะดูคลิปนี้ต่อไปหยิบบัตรเดบิตบัตรธนาคารตัวเองนะคะบัตรเครดิตมาเดี๋ยวนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าคุณจะต้องรู้อะไรบ้างว่าเขาจะได้อะไรจากคุณไปบ้าง ปกติแล้วเนี่ยทุกคนได้บัตรมาเนี่ยก็จะขาดความระมัดระวังนะคะสำหรับเราเนี่ยเราคิดว่ามันคือการแข่งกับศีลธรรมนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอพนักงานดีๆเนี่ยคุณก็จะไม่มีทางที่จะถูกขโมยข้อมูลได้ เพราะว่าเขาจะเห็นเขาก็คงจะไม่สนใจแล้วก็คงจะไม่เอาใช่ไหมเอ่ยแต่ว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันมีข้อมูลสำคัญที่มากพอที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นโดนขโมยบัตรเครดิตไปใช้ได้เลย ถ้าส่งมาให้นดุจตอนนี้นะดุจสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะดังนั้นต้องระมัดระวังดังนี้ มาดูกันว่าส่วนประกอบของบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตเนี่ยเขามีอะไรบ้างสำหรับบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตนะคะสิ่งแรกที่มีเลยก็คือหมายเลขบัตรเครดิตเห็นไหมคะมันจะมีอยู่ยาวๆเลย หมายเลขบัตรที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังมากๆ อย่างที่สองเลยก็คือตัวของ expiration date นะคะหรือว่าบัตรหมดอายุเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้จะมีเดือนนะคะแล้วก็ปีเนี่ยบอกเอาไว้ด้านล่างนะคะถ้าเป็นบัตรเครดิตนั้นจะมีชื่อนามสกุลของเราเต็มๆเลยนะคะถ้าเป็นบัตรเครดิต แต่ถ้าเป็นบัตรเดบิตเนี่ยมันจะเขียนว่าเอ่อเป็นชื่อธนาคารเป็น member เป็น user อะไรก็ตามแต่นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีต่างๆ ดังนี้เนี่ยถือว่าเขาได้ข้อมูลของเราไปเยอะแล้ว เพียงแค่คุณยื่นจ่ายเงินให้กับคนที่คุณไม่รู้ตัวนะคะตามร้านต่างๆนะดูไม่สามารถบอกได้ดังนั้นโอเคคุณจะยื่นบัตรนี้ให้กับใครเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังไม่ใช่ของที่จะยื่นให้ใครก็ได้ ไปดูกันต่อว่าสิ่งที่สำคัญอันดับ สอง ต่อมาคืออะไร ต่อมาคือเลข CVV ค่ะ หรือว่าเลขที่อยู่หลังบัตรของเรานั่นเองนะคะ CVV เนี่ยย่อมาจากคำว่า Card Verification Value นั่นเอง หรือว่าเอาง่ายๆ ถ้ามีรหัส สาม ตัวนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะโดนขโมยบัตรไปใช้ได้อย่างง่ายดายพวกนี้เป็นข้อมูลสำคัญมากๆเลยทีเดียว บางคนบอกว่าอ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าผมใช้บัตรเดบิตเนี่ยที่ไม่มีชื่อนามสกุลผมอยู่เนี่ยผมก็ปลอดภัยมากกว่างั้นสิ จริงๆแล้วก็ไม่เชิงถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนใกล้ชิดของคุณเนี่ยเขาก็อาจจะสามารถรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณได้เหมือนกันดังนั้นมันก็อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากขนาดนั้นแล้วเวลาซื้อของออนไลน์เขาต้องการข้อมูลอะไรบ้างไปดูกันค่ะสิ่งที่เขาต้องการนะคะก็จะมีชื่อนามสกุลใช่ไหมคะที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะหมายเลขบัตรแล้วก็เดือนแล้วก็ปีที่บัตรนั้นหมดอายุนะคะและที่สำคัญเลข CVV นะคะตัวหลังนั่นเอง Card Verification Value นั่นเองนะคะถ้าเกิดว่ามีทั้งหมดนี้เนี่ยแล้วเว็บนั้นนะคะย้ำก่อนนะมันแล้วแต่เว็บถ้าเว็บนั้นไม่มีการส่งรหัส โอ ที พี มาเพื่อเป็นการยืนยันในการใส่บัตรเครดิตบัตรเครดิตของคุณนั้นจะถูกนำเข้าระบบของบัญชีคนนั้นทันทีย้ำว่าทันทีหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อใช่ไหมครับว่ามันมีอย่างนั้นด้วยหรือนี่คือรูปนะคะของข้อมูลบัตรนั่นเองนะคะแห่งหนึ่งนะดูขออนุญาตเบลอบัตรเอาไว้ละกันมีรอบบิลนะคะอยู่ดีก็มียอดเงินออกไป สามพัน กว่าบาท สี่พัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาทแล้วก็โอ้โหเยอะแยะมากมายเต็มหมดและทั้งหมดนั้นเนี่ยมาจากเว็บไซต์เดียวกันทั้งหมดเลยนะคะถ้าเพื่อนดุจเนี่ยได้รู้ตัวว่าตัวเองนั้นได้โดนขโมยบัตรเครดิตไปแล้วเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยเขาใช้บัตรเครดิตนี้เนี่ยเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นแต่นดุจไม่สามารถบอกได้ว่าเขาเอาไปทำอะไรนะคะก็เป็นการยื่นให้แล้วก็เอาไปจ่ายตังค์นั่นแหละทั้งหมดสองครั้งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มียอดเงินแปลกๆนั้นโผล่เข้ามาได้ทันทีหลังจากที่เขาเนี่ยเพิ่งได้ใช้บัตรไปทำให้เขาสันนิษฐานได้ง่ายว่าอาจจะโดนเอาข้อมูลไปทั้งหมดแล้วก็เป็นได้นั่นเองนะคะเพราะว่าเงินนั้นถูกออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากนั้นเพื่อนดุจก็ได้ทำการทดสอบนะคะด้วยการให้แฟนของเขานั้นทำการแอดบัตรเครดิตของเพื่อนนดุจคนนี้เนี่ยลงไปในเว็บแห่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะตัดเงินเพื่อซื้อของออนไลน์ปรากฏว่าขอแค่มีข้อมูลตามที่นดุจบอกเลขบัตร CVV ด้านหลังนะคะชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นภาษาอังกฤษชื่อธนาคารใช่ไหมคะแล้วก็ชื่อของบริการของบัตรค่ะก็จะมีพวกวีซ่ามาสเตอร์อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคะพวกนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปปุ๊บปรากฏว่าสามารถตัดเงินได้ทันทีค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าบัตรของเรานั้นสำคัญมากขนาดไหนแต่เราไม่ได้อยากให้ทุกคนนั้นกลัวเกินไปนะคะเราสามารถที่จะป้องกันได้ด้วยการนะคะปิดตัวสกอตเทปเนี่ยไว้ที่เลข CVV ด้านหลังนั่นเองนะคะเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยเห็นได้ในเลขสามตัวนี้เพียงแค่ปิดหนึ่งอย่างเนี่ยโอกาสที่จะเอาไปมันก็ยากมากๆแล้วแล้วเราสามารถติดสติกเกอร์ที่สามารถจะเห็นได้ด้วยนะคะว่าเขาแกะออกหรือว่าไม่แกะออกเนี่ยอันนี้ยิ่งดีเลยและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นสามารถติดสติกเกอร์ที่เราสามารถรู้ได้ว่าสติกเกอร์นี้โดนแกะหรือไม่โดนแกะได้แล้วเนี่ยจะยิ่งดีมากๆเลยนะคะสติกเกอร์แบบนี้เนี่ยจะมีแบบตรงตามพวกมือถือเนี่ยจะเห็นเลยว่าเวลาถูกเปิดออกมันจะมีลายเขียนว่า void open หรือว่าถูกเปิดแล้วอะไรเงี้ยจะเห็นชัดมากๆมีสติกเกอร์แบบนี้แปะเอาไว้ที่เลข CVV ด้านหลังเนี่ยจะช่วยคุณผู้ชมได้เยอะมากๆทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราทำคลิปมาเนี่ยนะคะก็เพื่อจะบอกคุณผู้ชมทุกคนนั่นเองว่าเราทุกคนนั้นจะต้องระมัดระวังเจ้าเลขสามตัวด้านหลังนี้ไว้ให้ดีๆกับเลข CVV Card Verification Value นั่นเองนะคะอย่าพลาดเด็ดขาดเพราะไม่งั้นบัตรนี้อาจจะกลายเป็นของคนอื่นโดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะเจอกันใหม่เทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย